คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพอดแคสต์การพัฒนาความคิดพัฒนาตนเอง เพื่อเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ คนเรานะคะเกิดมาจากท้องแม่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง จากวัยเด็กสู่วัยรุ่น เราจะได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่ ต่อมาเราก็จะได้รับการเลี้ยงดูจากครู ที่เป็นพ่อแม่คนที่สองของเราและเราได้รับการกล่อมเกลาอบรมเลี้ยงดูให้เป็นคนดีให้เจริญเติบโต ทั้งทางกายและใจ จิตใจอารมณ์ มีวุฒิภาวะเข้ากับสังคมได้ แต่ว่าปัจจัยภายนอกค่ะ ก็สำคัญที่ทำให้เราเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโต หรือว่าสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ก็มาจากปัจจัยภายนอกเช่นกัน เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี และโดยเฉพาะความเจริญด้านการสื่อสาร เจริญรุ่งเรืองมากอย่างรวดเร็วที่เรียกว่าสังคมสื่อสารเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งมันมีอิทธิพลอย่างมากต่อพฤติกรรม วิถีชีวิต ทำให้เด็กรุ่นใหม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง หากเทียบกับยุคคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สังคมในอดีตนะคะ จะอบรมสั่งสอนให้พ่อแม่ดูแลลูกคนโต ส่วนลูกคนที่สอง คนที่สาม ต่อมาก็จะให้พี่คนที่หนึ่งดูแลน้องคนที่สอง และที่สาม ลดหลั่งกันไป จนกระทั่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะอบรมดูแลท้ายที่สุดค่ะ คือให้ช่วยเหลือตัวเอง พึ่งตนเองให้ได้ แล้วต่อมาก็ช่วยดูแลคนอื่นต่อไปนี่คือวัฒนธรรมไทยๆที่พ่อแม่ผู้ปกครอง หรือพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะบอกเสมอว่าทางภาษาบาลีนะคะ เรียกว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นหลักในการครองชีวิตตนเอง ดูแลตนเอง ไม่ให้ไปเดือดร้อนพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง หรือว่าไปกระทบความเดือดร้อนแม้กระทั่งต่อตนเองค่ะ อย่างกรณีเรื่องของความเหงานะคะ จริงๆแล้วความงดงามแห่งจิตใจเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเรามีความหนักแน่นมั่นคงในการทำทุกย่างก้าวของวิถีชีวิต อย่างคนที่มีตัวตนเป็น เป็นเพื่อน ก็คือมีตัวเองเป็นเพื่อนค่ะ คนคนนี้จะไม่นำเหตุแห่งความเหงามาทำให้ทุกข์ใจ และเมื่อใดที่เรามีความทุกข์ ความสำเร็จหรือว่าความสุขก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ค่ะ บางทีเรามองว่าคนที่อยู่คนเดียวมักจะเหงา แต่เคยเห็นไหมคะว่าคนที่อยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากๆก็เหงาได้เช่นกัน เห็นไหมว่าความเหงาไม่ได้อยู่ที่จำนวนคนมากหรือว่าน้อย แต่มันอยู่ที่ข้างใน ว่ามีตัวเองเป็นเพื่อนหรือเปล่า บางคนอาจอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่เหงา ในขณะที่บางคนอยู่คนเดียวแต่ไม่เคยเหงาเลย เพราะชีวิตมันรวมพลังเป็นความหนักแน่นมั่นคง แล้วเป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลากับการทำหน้าที่ในทุกย่างก้าวของเราค่ะ เราควรใช้ชีวิตที่อุทิศเพื่อผู้อื่นบ้างค่ะ ฝึกเสียสละความรู้ความสามารถที่มี ของการปฏิบัติธรรม มันจะทำลายความเห็นแก่ตัวของเรา เวลาเราทำงานกับคนอื่นๆ เพื่อผู้อื่นเราต้องอดทนให้มาก ต้องยอมกันได้ คอยกันได้ ใจคอกว้างขวาง ให้อภัยเมื่อมีการกระทบกระทั่ง ตัวตนของเราจะเล็กลง เราต้องอยู่ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความเบิกบาน ชุ่มชื้นเยือกเย็นแจ่มใส ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นที่หนึ่ง เป็นคนที่มีเชื่อมั่นในตัวในตัวเองสูง เอาตัวเองเป็นใหญ่ แต่กระทบกระเทือนได้ง่ายจึงเกิดความทุกข์เพราะหลงอารมณ์ ถึงแม้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็พ่ายแพ้แห่งอารมณ์ของตัวเอง แล้วยังผูกเงื่อนปมแห่งอารมณ์เอาไว้อีกด้วย การภาวนาคือการมองให้ลึกลงไปในวิถีแห่งชีวิต ที่จะแปรเปลี่ยนจิตใจของเราให้ตื่นขึ้นจากพายุอารมณ์ ถ้าหากอยากจะลดดีกรีของอารมณ์ก็ควรทำความเข้าใจเสียก่อนว่า อารมณ์ก็เป็นเพียงแค่อารมณ์เท่านั้น แต่จิตหรือว่าความคิดเป็นผู้รู้ อย่าให้อารมณ์มาครอบงำ ต้องหมั่นฝึกฝนที่จะเห็นถึงความไม่เที่ยงของอารมณ์ที่มากระทบเราค่ะ มองให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ คือเราต้องมีสติระลึกถึงอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ต้องพยายามระงับ หรือว่าฆ่ามันหรือลบมันให้เป็นศูนย์ คุณก็จะอยู่บนหนทางแห่งความพ้นทุกข์ได้แล้วค่ะ เมื่อมีอารมณ์มากระทบจงอย่าหวั่นไหว ให้หนักแน่นเข้าไว้เหมือนภูเขาใหญ่ เมื่อมีลมมากระทบก็ยังมั่นคงอยู่ได้ ลมก็พัดผ่านไป เราก็ไม่สะเทือนได้ง่ายค่ะ และเมื่อเราตื่นจากพายุของอารมณ์ แล้วความเชื่อมั่นก็จะแปรเปลี่ยนเป็นความตั้งใจ แห่งจิต ลองฝึกกายใจอย่างมีสติเพื่อเปิดประตูเข้าสู่ความตั้งมั่นแห่งจิตที่ดีกว่า แล้วชีวิตของคุณเองก็จะเป็นอิสระอย่างมั่นใจได้จริงๆ นั่นคือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องฝึกพึ่งตนเองชนะมารร้ายที่ครอบงำออกไปให้ได้ด้วยตนเอง ตรงกันข้าม หากเราขาดการฝึกฝนด้วยความไม่รู้จริง โง่เขลาเบาปัญญา หรือรู้ทั้งรู้ก็ยังปล่อยจิตใจตามใจตนเอง ให้อารมณ์อยู่เหนือจิตใจด้วยความประมาท หรือจงใจก็ช่วยไม่ได้ นั่นคือตกนรกทั้งเป็น ทุกกายทุกใจ นอกจากตัวเองแล้ว ครอบครัว พ่อแม่ พี่น้องก็จะเป็นทุกข์ได้อีกด้วย ท้ายที่สุดก็จะเข้าตำราที่ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ถ้าตามใจตนจะจนใจตัวเองค่ะ อยากมีอะไร อยากได้อะไร เป้าหมายคืออะไร ก็ลองคิดและลงมือทำ ต้องหัดเป็นคนที่พึ่งตัวเองให้ได้ อย่าหวังแต่พึ่งคนอื่นค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่องขายเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ